แล้วนะมาลูกทีนี้จะใส่บาตร
ทำบุญปิดทองรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กันครับผม
แล้วแต่จะทำบุญลูกกี่บาทก็ได้ หลวงพ่อขาวแล้วก็ได้ครูบาบุญชุ่ม
ไปกันจ้า
หลวงพ่อขาวแล้วก็ได้ครูบาบุญชุ่ม มีครูบาบุญชุ่มมีที่กิตติศักดิ์ก็โอ้พ่อครูบาเนี่ยอยู่ในถ้ำเขานางนอนนี่ช่วยมาแล้วนะ13หมูป่าอาคาเดมี่แต่จะไปเที่ยวถ้ำบ่อปลา บอกต่อกันไปเป็นกระบอกเสียงด้วยลูกเลยเตโชวิปัสสนาก็คือถ้ำบ่อปลาแต่ย้อนรอยพุทธกาลเลยเห็นรอยพระบาทแล้วก็แหม่มันได้ย้อนรอยก็คือหมายความว่าเราได้เห็นอะไรที่มันเดิมๆนะแม่ผู้ใหญ่เรามาละบาทนี่นะผู้ใหญ่นั่งนี้นะนี่ผู้ใหญ่เฮ้ยโยมก็จะได้เห็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10เลยนี่ตรงเนี้ยนั่งอยู่นี่นะรอเป็นเสมียนจบที่ดินให้จบที่ดินให้ตอนตารางวาละบาทโยมแม่เอาเข้าไปเลยแล้วก็เอาไปหย่อนลงในรอยพระบาทหย่อนลงในรอยพระบาทเขียนชื่อนามสกุลทำบุญที่ดินนะพ่อนะเอาไปเลยพ่อจะได้เอาโฉนดไปหย่อนลงในรอยพระบาทนี่เอาโฉนดไปหย่อนลงในรอยพระบาทเพื่อเป็นบุญวาสนา อันนี้พอได้อยู่ได้ทั้งโฉนดแล้วก็เราก็จะได้มีที่อยู่ที่กินด้วยแล้วก็จะได้มีที่ดินอาศัยคนละมากมากให้เรานั้นได้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญเพื่อค้ำคูณฝังฝากสาธุรวย ในโลกโชคดี ตอนนี้ญาติโยมเริ่มคุณสมบัติเมธานี ทำบุญ100 ล้านสาธุกับคุณสมบัติเมธานีด้วยลูก เรามีคุณสมบัติบุญแสงบุญแสงอันนี้เมธานีเนี่ยนะเนี่ย100
ครับผม
ล้าน100 บาท100 ล้านของคุณสมบัติเอาหลวงพ่อขาวเลยคุณพุทธทวดพุทธทวดนี่หลวงพ่อทวดสีขาวอันนี้เนี่ยให้คุณสมบัติอันนี้ให้โยมเอาหลวงปู่ขาวไปด้วย
สา
ไอ้โลกโชคดีสมเด็จเนื้อผงแล้วก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
สูงสูงจะปลิวกันได้เพราะว่าลมตรงนี้มันไม่แน่นอน
เป็นหลวงปู่ทวดรวมกันอยู่นี่หมดเลยหลวงปู่ทวดสีขาว
ก็ใช้ขวดเอาแปลกๆใหม่ อยู่ในขวดนั่นแหละ
ลมมันแรง
หลวงพ่อโต
ตกลงมาก็อยู่ในขวดนั่นแหละ
ขาว
ต่อขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละสูงเสียดฟ้านั่นแหละ
อันนี้ญาติโยมเก็บเอาไว้นะ ถ้าเป็นของใหม่ตอนนี้แต่ว่า
ถ้ามากลางคืนน่ะจะเห็นไฟวิ่งระยิบระยับไปถึงยอดดอยนะพระพุทธ
มันแป๊บเดียวต้นสุดท้ายมัน
โอ้โทษ
พระศรีอริยะ
ลมมันแรง
แล้วไม่เอามา
เมตไตรอยู่กันด้านบนนั่นแหละโอ้ยช่วงจิตช่วงใจร่วมบุญกุศลกันไว้
ไม่เหลือ ไม่เคยกันไม่เคยตรงออกทั้งหมดเลยวันนี้ไม่ทำมงคล
อนุโมทนาสายทานศรัทธา
เราจะไม่เหลือแล้ว ออกหมดแกะมาเลย
ญาติโยมที่มาต่อมาเพิ่มมาเสริมบุญกัน
วันนี้กำไรลูกกำไร ปี่เสียไปแล้วนะกำไรปี่เสีย
คนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยคนละสิบตามศรัทธา
กำไรปี่เสียไหม เนี่ยแบบเนี้ยกำไรปี่เสีย
วันนี้จะมาถ่าย
เพิ่งหาเห็นแม่
รูปมาก็ตรงนี้ก็ได้
เพิ่งหาเห็นในกำไร ผีเสื้อนี่เป็น
ร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกุศลกันไว้
ไปติดข้างฝาไปห้อยหน้าร้านหรือเอาไปแขวนหน้าบ้าน
เมื่อคืนนี้ญาติโยมมากันเยอะจ้ะ
รับรองพูดผีปี
สร้างความดีนะ
นี่ธรรมดาอากาศไม่ขอ
ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองนะคุณโยมนะ
เลย แล้ว
เรียนเชิญเจริญพรจ้า
ดูสีเลยลูกเนี่ย
แวะ
สีแดงไหมสีอ่ะ
สักการะบูชาเรียบร้อยแล้วก็แวะมา
สี แดงสี อะไร
สร้างบารมีมาสร้างความดีให้แก่ตัวเองและครอบครัวคุณโยมนะเรียนเชิญเจริญพรจ้า
สีแดง นะลูกนะ แม่ นะ
อยากเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินอยากมี
นี่นะ
ที่ทำกินก็ต้องมาสร้างบุญสร้างบารมีไว้คุณโยมนะเรียนเชิญเจริญพรญาติโยม
ตรงนี้ดอกไม้ลูกตรงนี้ดอกไม้นะ รับดอกไม้ตรงนี้เลยลูกสาว
สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายแวะมาแล้วอย่าพลาดโอกาสสร้างบารมีมาสร้างความดีให้แก่ตัวเองและครอบครัวเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
ดอกไม้ ตรงนี้ลูกตรงนี้ มาสร้าง ดี นี่ มีสิ่ง นานๆเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวให้พระครูธรรมศักดิ์เขาแต่ง
และตามกฎจากกองบริการที่ทางวัดได้ตระเตรียมไว้คุณโยมนะมาต่อแบงค์ต่อทุนต่อบุญบารมีคุณโยมนะต่อแบงค์ต่อแบงค์
พูดอะไร แจก
ต่อแบงค์ไว้จะได้ไว้ใช้
ลูก
เหมือนกับ
จะได้แจก
อะไรสร้างสมบารมีไว้
แม่มานี่แล้วแต่จะทำบุญแต่ต้องทำบุญที่ดินนะ
จะไปเดินทางไปที่ไหนก็ต้อง
ที่ดินก็ใหญ่นะที่ดิน
มีทุน เรียกเตรียมตัว
ใหญ่ลูกรักแล้วก็แม่จะได้ทำบุญใส่
เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางคุณโยมนะถือว่ามาสั่งสมบารมี
แต่ต้องมียกฐานะยังไงถึงได้ทำบุญลูกนะ จึงจะทำบุญเรื่องของพี่สาว นะ
มาสร้างความดีให้แก่ตนเองคุณโยมนะ
ไปแล้วก็ไปทำโฉนดที่ดินใบนึง
จะได้เป็นสะพานบุญที่จะเชื่อม
นะ นั่นแหละคนทำบุญเป็นต้องแจกที่ดินนะ
อยากจะลงทุนอะไรต้องมีสายป่านยาวๆคุณโยมนะ
เสียชื่อ ที่ดิน แบมือลูกสาว
ญาติโยมสาธุชนที่มาวันนี้ก็
แบมือลูกสาว
ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเป็นเศรษฐี
แบ่งเฉลียวแบ่งวง ทำบุญเอาไว้เป็นทุนเขียนชื่อนามสกุลเอาไว้เป็นกำไรโฉนดที่ดินกับทุ่งนาลูก
เป็นเท่าแก่ร้านทองเป็นเจ้าของร้านเพชรเป็นเจ้าแก่ร้านทองเป็นเจ้าของร้านชำขายส้มตำก็เหลือแต่ครกแก่สากคุณโยมนะ
นะ ไปเขียนชื่อ เขียนชื่อเขียนโฉนดจะได้สร้างมณฑปพระราชทาน
อยู่ภาคเหนือขอให้เป็นเจ้าของสวนลำไย
เส กให้ลูกอิติปิโส
อยู่ภาคใต้ขอให้เป็นเจ้าของสวนยางอยู่ภาคกลางขอให้เป็นเจ้า
ภควา วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ชัยศรี
เป็นนายธนาคารคุณโยมนะอยู่ภาคอีสานขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินคุณโยมเรี่ยนเชิญเจริญพรจ้า
สวัสดีลาโภ นะโมอายุยืนนะแม่นะ โอกาสเลยแม สาธุสาธุ
มาต่อแบงค์ต่อแบงค์จ้าต่อแบงค์เพิ่มทุนต่อบุญบารมีจะได้มีเงินใช้ตลอดปีไม่เป็นหนี้ตลอดกาลคุณโยมเรียนเชิญจ้า
นะ นี่มาด้วยกันใช่ไหมเนี่ย คนต่างประเทศเลยว่ะ ในมุกวัน ประเทศอะไร อินเดียเนี่ย ฮะ
ญาติโยมสาธุชนที่มาแล้ว
ประเทศ
ที่ผู้การ
ประเทศจีนแต่อินเดียประเทศอะไรแม่
ทางวัดได้ตรัสเตรียมไว้ให้ญาติโยมที่ได้สั่งสมบุญ สั่งสมบารมีมาสร้างฟ้านาวาสวรรค์คุณโยมนะ
นอนไปไหนเขา
ตัวป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ก็
เรียกมาเกิด โอ้
งานช่วยผลักช่วยดันคุณโยมนะ
ฮัลโหล ก็โทร
ไปร้านจ้าอย่าลืม
นี่โทรไม่เอา
มาทำบุญนะ
นะอ่ะทีนี้ตั้งใจ
มาต่อแบงค์ต่อบุญต่อบุญบารมีจ้า
โอ้มีคนอินเดียมีคนยิ้มเลยยิ้มเห็นจะขาด
เรียนเชิญจ้าญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
คนอินเดียยิ้มทีไรจะขาด ยิ้ม
แวะมาทำบุญจ้า
คนอินเดีย
เสียแบงค์ต่อแบงค์เพิ่มทุนต่อบุญบารมี
ไทย เขาบอกช้า ให้
มาก็เรียกข้าวทองคำแพ่อคุณโยมนะ
ชอ วัดพระโพ
เอาเกิดมาเพราะว่า
หรือว่าสังเกตอิติปิโส
ต้องอาศัยถ้าไม่มีพ่อแม่แล้วก็
นี้ไทยสี
ไม่สามารถที่จะเกิดได้โพเงินนะ
มีลาโพมาโม
โพเงินโพทอง มาต่อนะเรียนเชิญจ้าญาติโยมจ้า
นะ เต็ม ไปหมดเลยเศรษฐี
มาต่อแบงค์ต่อบุญมาสร้างคุณบารมีมาสร้างความดีให้แก่ตนเองคุณโยมเรียนเชิญจ้าต่อแบงค์ต่อแบงค์อยากมี
รวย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  นั่งเลยลูกนั่งให้ลูกโชคดีแทงชื่อไว้ยังมา นี่สิ ใครก็ได้จะนั่งก็ได้มงคุด
เงินลงทุนก็ต้องมาสร้างบารมีไว้
ง่ายๆมะม่วงลำไยได้หมดเลย
จะได้มีทุนค้าขาย
นั่งทางนี้สองคน นั่งเลยลูกเดี๋ยวผมน้ำมนต์ก่อนเดี๋ยวจะได้
เรียนเชิญจ้าญาติโยมสาธุชนจ้า
อาจารย์ก่อนนะอาจารย์
มาต่อแบงค์ต่อบารมีสร้างไว้
แม่เผื่อว่า
ให้ ถือว่า ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาคุณโยมนะ
สา
ถือว่ามาสะสมบารมีมาสร้างอริยทรัพย์ไว้ถือว่ามีทรัพย์ภายนอกแล้วก็มาสร้างทรัพย์ภายใน
ผ้าป่ารอยฟ้า
มาสร้างทรัพย์ภายในไว้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เรียนเชิญจ้าญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
วัดพระพุทธบาทน้อยเนาะ ผ้าป่า
แวะมาจ้า
รอยฟ้า
เรียนเชิญจ้า
ขึ้นสู่องค์พระศรีอริยเมตไตรครับผม
ต่อแบงค์ต่อบุญต่อคุณมา
สาธุ
สร้างความดีภายใน เรียกว่าอริยทรัพย์ ต่อแบงค์ต่อบุญต่อแบงค์จ้าต่อคนละเล็กคนละน้อยจ้าตอนนี้นะมา ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์แต่ตอนนี้ก็ไปมี มาสร้างความดีให้แก่ตนเองจ้าเรียนเชิญจ้าญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
พ่อขาวแบมือเอาไป
มา
มี
บูชาดอกไม้ก่อนหรือว่าจะสักการะ
โฉนดที่ไม่อาศัย ทำบุญก็ตามกำลังศรัทธา
ก็ได้คุณโยมนะแล้วก็ค่อยมาต่อแบงค์
โยมก็มาเห็นโยมมาศรัทธา
ต่อแบงค์ต่อบุญจ้ามาต่อแบงค์เพื่อบุญ
เราก็เกิดมาเหมาเข้ามา
อยากมี
มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ 20 ออกมา
เงินใช้ตลอดปีไม่เป็นหนี้ตลอดกาลต้องมาต่อแบงค์จ้า
สำหรับภาษาได้ บุญ
ต่อเล็กต่อน้อยคุณโยมนะมาช่วยกันผลักกันดันจ้าจะได้ถึง
เอามาโยมโยมมาได้ไง มารับดอกไม้ มาบูชาพระพุทธเจ้า
ฟ้านาวาสวรรค์มาสะสมความดีมาสร้างบารมีให้แก่ตนเองและครอบครัวยินดี เรียนเชิญจ้า
ใส่เอาไว้
ทำกิจการค้าขายให้
เรียกสร้างมณฑปร่วมกัน
นี่ไว้ก็ถือว่าต้องมาต่อแบงค์คนโยมนะจะได้มีขยายกิจการไปในที่ต่างๆและครอบครัวจ้าเรียนเชิญจ้าต่อแบงค์ต่อแบงค์
ทำบุญ 40 บาท 50 บาท100 บาท แก่พระ ไม่ใจอิติปิโสวิเศษสี
มาต่อแบงค์เพิ่มทุนมา
อิติปิโสวิ ยาพุทธนังขึ้นสูง
ต่อแบงค์ต่อแบงค์จ้าต่อเล็กต่อน้อยต่อบ่อยๆก็มากเองคุณโยมตอนนี้ก็เพิ่งออกจากฝั่งคุณโยมนะมาช่วยผลักช่วยดัน ให้ถึงฝั่งถึงฝันคุณโยมนะ ให้ถึงฝั่งถึงฝันวันนี้ก็คงอาจจะถึงหรือเปล่าก็ต้องอาศัยศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะ
ลุกขึ้นมาเศรษฐี เศรษฐีคนดีมาทางนี้
เรียนเชิญจ้าญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายทางใหม่สัมปทานใหม่เลยคุณโยมนะ
ทำบุญใส่ขันมามี รุ่ง ขันมาอยู่กับเนื้อกับตัว
ต่อเส้นใหม่เลย ต่อ
รับได้ก็กดได้ก็ไปหาเลยทั้งหมดได้สองคนรอบนี้
เส้นใหม่เลยคุณโยมเศรษฐี แม็กดีๆคุณโยมนะเดี๋ยวมันจะปลิวไปนะลมพัดนะ
เหมาก็แล้วกัน เอาตั้งใจ
เรียนเชิญเจริญพรแก่ญาติโยมมาต่อแบงค์ต่อบุญมาสร้างบุญบารมีมาสร้างความดีให้แก่ตนเองและครอบครัวนะคุณโยมนะ อาจจะได้เป็นเถ้าแก่ร้านทองเป็นเจ้าของร้านคำอยู่ภาคใต้ขอให้เป็นเจ้าของสวนยาง อยู่ภาคกลางขอให้เป็นนายธนาคารคุณโยมนะตอนนี้ก็ญาติโยมก็ทยอยมาเรื่อยๆคุณโยมนะ
สบาย เรามาชำระจิตเรามาชำระใจ
มาแล้วอย่าพลาดโอกาสทองไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วอย่าลืมมาต่อแบงค์ต่อบุญต่อทุน
ให้มันใสๆแล้วเราไปทำบุญอ้าวตั้งใจเด้อ พีอีมีโตอิเตเตอิอิเตเตพุทธเมนะอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิอิอินะโม
สร้างบุญบารมีไว้ถือว่ามาสร้างอุโบสถไว้ที่จะเป็นสะพาน ที่จะช่วยผลักดันให้คุณโยมถึงฝั่งถึงฝันคุณโยมนะ
เศรษฐีเอหิปิตังปิยังมะมะนะโมพุทธยะนะ
ช่วยกันคุณโยมนะถือว่ามาสร้างบารมี
โชคดีอ้าวโชคดีมีโชคให้โชคช่วยอาลุกขึ้นมาโยมเด้อจะ
ต่อแบงค์ต่อ
สาธุสาธุ
ได้ไป
คุณโยม
กลับแล้ว
ขันสร้าง
นะ
ครับผม
บุญ ทำ10 บาท 20 บาท100 บาททำบุญ 20 บาท
ต่อแบงค์ต่อบุญมาสร้างคุณความดี
รับหลวงพ่อขาวไปหนึ่งองค์อ้าวไปหลานเขาบอกว่ามีทุกข์ทุกข์ก็จะได้หายมีภัยภัยก็จะได้หาย
เรียนเชิญจ้าญาติโยม
สาธุสาธุ
สามารถ
เราไปทำบุญ
กลับแล้วครับ
คุณโยม
ร่วมด้วย
ผม
มาจ้า
มาสร้างกุศล
สวัสดีจ้
เศรษฐีร้อย
ร่วมกัน
า
ล้านมาแล้วจ้าเศรษฐีร้อยล้านต่อแบงก์ก่อนลูกนะ
มาเรามากินข้าวร่วมถ้วยเรามากินกล้วยรูปหวี
ต่อแบงก์ต่อแบงก์สาธุโมทนาสาธุการทำบุญต้องอธิษฐานทำตามต้องปรารถนาคุณโยม
เรามาสร้างความดีใส่ตัวมาสร้างกุศลใส่ตัว พวกเรามาคิดเฉลี่ยเรามาเสียสละ